สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นงานหกตะกอนะคะ เรียกว่าลายช้างม้าปราสาทนะคะ แต่ขอแก้ไขนิดหนึ่งก็ไม่ใช่ม้านะคะ เป็นรูปกวางสวยมากๆค่ะ กวางก็เป็นสัตว์ที่เป็นมงคลเช่นกันนะคะ บนท้องผ้าจะเป็นสีเขียวตัดสีขาวเป็นรูปกวาง แล้วก็มีช้างมีปราสาท เป็นลายที่มีความงดงามลายคมชัดมากๆค่ะ การทอนั้นมีความปราณีตการมัดลายก็ได้สวยด้วยนะคะ ให้ดูความงดงามปราณีตออกมานั้นได้งดงามจริงๆ ท้องผ้าสีเขียวนะคะ มีเชิงล่างที่งดงามมากๆสำหรับชิ้นนี้ก็ราคานั้นแจ้งไว้ 3,890 บาทนะคะ ที่ 2 ต่อเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานหกตะกอนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ยด้วย เป็นลายนกยูงนะคะ สีท้องผ้าก็จะเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ ราคานั้น 3,990 บาทก็พูดคุยกันได้นะคะ มีหน้านางที่งดงามเป็นหน้านางใบโพมีเชิงล่างที่งดงามเช่นกันบนท้องผ้า ก็จะเป็นลายรูปนกยูงคู่ นกยูงคู่เป็นงานที่เป็นมงคลนะคะความหมายดีๆสำหรับรูปนกยูงคู่นะคะ บนท้องผ้าจะเรียกว่าสีเขียวมะนาวนะคะ มีเชิงล่างที่งดงามสีก็สวยด้วย งานปราณีตเช่นกันนะคะ งานหกตะกอ ขนาด1คูณ2เมตร มีหน้านาง ใช้ผืนเดียวก็ครบเลยนะคะ มีหน้านางสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง สีสวยนกยูงคู่ก็เป็นลายที่เป็นมงคลได้นะคะ นุ่งก็ได้เอาไปโชว์ผนังบ้านก็ได้เช่นกันนะคะ มาดูในชิ้นที่ 3 ชิ้นที่ 3 เป็นงานเขียนทองนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานหกตะกอหน้านางชายขุยลายพญานาคนะทอยกดอกงดงามจริงๆนะคะ ชิ้นนี้มีรูปพญานาคบนท้องผ้า สามารถเอาไปโชว์ก็ได้นะคะ เรียกเงินเรียกทอง พญานาคอยู่ที่ไหนความสมบูรณ์ก็จะอยู่ที่นั่นนะคะ ลายสวยมากๆ มีเชิงบนล่างนะคะสำหรับชิ้นนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่เอาไปบูชาเรียกเงินเรียกทองเรียกความสมบูรณ์นะคะ หน้านางก็งดงามมากๆเป็นนาคสีทองบวกสีเงินนะคะ ราคาก็แจ้งไว้นะคะ สวยมากค่ะ มีหน้านางที่งดงามแล้วก็โดดเด่นด้วยพญานาคเขียนทองนะคะ มาดูในชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นสีธรรมชาติเป็นงานสามตะกอนะคะ สีนั้นจะออกพื้นสีส้มนะคะ เป็นการย้อมสีธรรมชาตินะคะ งานสามตะกอมีหน้านางชายขลุ่ย เรียกว่าลายดอกมะเขือนะคะ สวยมากค่ะ มีเชิงบนล่างคู่ มีหน้านางสวยครบจบเลยนะคะ ราคาก็เบาด้วยนะคะ 3,000 กว่า แล้วก็สามารถเอาไปนุ่งหรือเป็นผ้าห่มก็ได้เพราะว่าหน้านางชายขลุ่ยก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ไปเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้เช่นกัน สีละมุนสวยมากๆ บนท้องผ้าก็จะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ มีหน้านางสมปักปูมนะคะ สีสวยละมุนมาก ทักทายมาได้ราคาพูดคุยกันได้นะคะ ใครที่ยังไม่มีสีธรรมชาติสักชิ้นหนึ่ง ก็ลองดูนะคะ สวยมากๆสายก็ยังชอบเลยนะคะ สีธรรมชาติ สีไม่ตกด้วย สีละมุนยิ่งใช้ ยิ่งนิ่ม ยิ่งใช้ยิ่งเงาสวยนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ นางเอกเป็นงานหกตะกอด้วยนะคะ เป็นงานที่ทอยากเช่นกัน เพราะว่างานหกตะกอนั้นการทอก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็เป็นงานสีธรรมชาติหมักโคลนนะคะ ลายนั้นก็จะเป็นลายจี้เพชรมีความพิเศษ เป็นลายจี้เพชรที่มีความใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วมีเชิงล่างที่ดูแปลกดูสวยนะคะ สีธรรมชาติหมักโคลนงานหกตะกอราคาก็แจ้งไว้นะคะ สนใจสอบถามได้สวยมากๆค่ะสำหรับลายจี้เพชรแบบนี้มาใหม่มาแปลกเช่นกันนะคะ ละมุนแล้วก็มีเชิงล่างที่ตัดกับสีข้างบนนั้นดูงดงาม ไม่เหมือนใครนะคะ ล่างนั้นก็สวยบนก็สวยเช่นกันรวมๆแล้วสวยมากๆเลยนะคะ ราคาก็พูดคุยกันได้ เป็นงานสีธรรมชาติหมักโคลนขนาด1คูณ2เมตรนะคะ สีธรรมชาติการย้อมยากแล้วก็การใช้งานนั้น